สวัสดีค่ะ ฤกษ์ดีในการคลอดบุตรผ่าคลอดนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่วันดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ฤกษ์ดีเวลา แปดจุดศูนย์เก้า ถึง สิบหกจุดห้าเก้า เด็กจะมีทรัพย์สินเงินทอง เด่นทางด้านการเงิน มีดวงเป็นเศรษฐีค่ะ ฤกษ์ดีวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดจุดห้าเก้า ถึง สิบหกจุดศูนย์เก้า เด็กที่เกิดวันนี้นะคะ จะมีจิตใจดี รักสงบ รักธรรมชาติ และอาชีพที่เหมาะสมกับเขาก็คือเหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ฤกษ์ดีวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดจุดสี่สอง ถึง สิบหกจุดห้าเก้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีทรัพย์สินเงินทองดี ไม่ขาดเงิน เด่นทางด้านการเงินค่ะ และมีดวงเป็นเศรษฐี ฤกษ์ดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา แปดจุดหนึ่งเก้า ถึง สิบหกจุดห้าห้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองดี เป็นใหญ่เป็นโต อาชีพที่เหมาะสมก็คือเกี่ยวกับที่ดินและรับราชการค่ะ ค่ะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มีฤกษ์ดีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ